สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครู A อนุบาล 3 นะคะ สัปดาห์นี้เรายังเรียนเรื่องของข้าว และในวันนี้คือวันอังคาร คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำนากันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ คุณครู A มีปริศนาคำทายมาฝากเด็กๆ1ปริศนาด้วย เรามาดูกันนะว่าปริศนาคำทายนี้มีชื่อว่า ก้มก้มเงยเงยเอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน หมายถึงใครเอ่ยใครจะตอบได้บ้างคะ ฟังอีกรอบนึงนะคะ ก้มก้มเงยเงยเอาหลังสู้ฟ้า เอาหน้าสู้ดิน นั้นหมายถึงใคร เด็กๆพอจะรู้ไหมคะ ถ้าใครรู้คำตอบแล้ว หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้จากคลิปวิดีโอนี้แล้ว ให้เด็กๆตอบคำถามโดยให้ผู้ปกครองบันทึกวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ คุณครูอยากรู้ว่าเด็กคนไหนสามารถตอบปริศนาคำทายของครู A ได้บ้างคะ เราไปเริ่มกันเลยนะคะ ในวันนี้เป็นวันที่2 คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ขั้นตอนการทำนา ซึ่ง อันดับแรกเลย เด็กๆจะต้อง เตรียมหน้าดิน แต่ก่อนที่เราจะเตรียมหน้าดินเนี่ย เด็กๆจะต้องทำอะไรคะ เตรียมเมล็ดพันธุ์ก่อน โดยการนำ ข้าวเปลือกเนี่ยค่ะ มาเพาะ เขาเรียกว่าการเตรียมเมล็ดพันธุ์ ซึ่งการเตรียมเมล็ดพันธุ์นี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่บริสุทธิ์ มีเปอร์เซ็นต์การงอกสูง เราจึงนำเมล็ดพันธุ์ที่เตรียมไว้เนี่ย ก็คือเมล็ดของข้าวเปลือกเนี่ยค่ะ มาแช่น้ำไว้1คืน จากนั้นก็นำ ขึ้นมา มาทำอะไรคะ มาทำการ ปลูก เมื่อเด็กปลูก ระหว่างที่เด็กปลูกนะคะ เด็กๆต้องรดน้ำทุกเช้า ทุกเย็น เราจะรดน้ำอย่างนี้อยู่ประมาณ2วัน จนเจ้าข้าวเปลือกเนี่ย เป็นเมล็ดที่งอกมีรากออกมานิดๆแล้ว เมื่อมีรากออกมานิดๆแล้ว เราก็จะนำ เจ้าเมล็ดพันธุ์เนี้ย ไปปลูกในแปลงเล็กๆที่เราเตรียมไว้ เขาเรียกว่าการเพาะต้นกล้าหรือการตกกล้านั่นเอง การเพาะต้นกล้าก็คือการนำเจ้าเมล็ดพันธุ์ที่มีรากงอกมาที่นี่เนี่ย ไปเป็นยังไงคะ ไปปลูกในแปลงที่เราเตรียมไว้ ระยะเวลาในการดูแลต้นกล้าเมื่อเราปลูกเนี่ย เราจะใช้เวลาประมาณ1เดือน เพื่อที่จะให้เจ้าต้น กล้าอ่อนๆเนี่ยเจริญเติบโตทีละนิดทีละนิดทีละนิดจนกลายเป็นต้นกล้าที่มีความแข็งแรง เมื่อเจ้าต้นกล้าเนี่ยครบ1เดือนเมื่อไหร่ เจ้าต้นกล้าก็จะมีความแข็งแรงปุ๊บ เราก็จะทำการ ปลูกข้าวแล้วค่ะ อันดับแรกของการปลูกข้าว ดูภาพนี้เลย เราจะต้องเตรียมหน้าดินของเรา ให้หน้าดินของเราเนี่ย นิ่มไม่แข็งแล้วก็ร่วนด้วยนะคะ เด็กๆต้องจำไว้นะคะว่าการเตรียมดินเนี่ย ต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมเช่นอะไร น้ำ ภูมิอากาศ ลักษณะพื้นที่ ตลอดจน วิธีการทำนาและเครื่องมือการเตรียมดิน ซึ่งการเตรียมดินเนี่ย ไม่ใช่เรื่องยาก ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ในสมัยก่อนเขาจะใช้อะไรในการเตรียมดินคะ ถูกต้องค่ะ เขาจะใช้เจ้าควาย เจ้าวัวในการเตรียมหน้าดิน ใส่ครากแล้วก็ไถไปไถมาอยู่อย่างนี้เลยทั้งวัน จนดินร่วนได้ที่ แต่ในปัจจุบันนี้มีความสะดวกสบายเข้ามา มีเทคโนโลยีเข้ามาเลยใช้เครื่องไถนาหรือรถไถนา ในการเป็นไงคะ ในการไถหน้าดินให้หน้าดินเนี่ยเป็นไงร่วนแล้วก็ไม่แข็ง เมื่อก่อนเราใช้วัวใช้ควายในการไถนา แต่เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องอำนวยความสะดวกให้กับชาวนานั่นก็คือรถไถนานั่นเอง เมื่อเราเตรียมหน้าดินจนเสร็จแล้ว เราทำอะไรต่อคะ เราก็จะทำการนำเจ้าต้นกล้าที่เป็นต้นข้าวที่เราเพาะมาเนี่ย มาทำการปักดำไว้ที่ ผืนนาที่เราเตรียมไว้ ซึ่งการปักดำนี้ก็คือการนำต้นกล้าที่เราเพาะไว้เนี่ย มามัดรวมกันเป็นช่อๆเป็นมัดๆ แล้วนำไปปักในพื้นที่นาที่เรา ไถนาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยพื้นที่นานี้เราจะใช้ การปักดำที่มีน้ำขังอยู่ เยอะเลยทีเดียว ถ้าน้ำน้อยมันจะทำให้ต้นข้าวเนี่ยตายได้ เพราะฉะนั้นน้ำปริมาณน้ำที่ขังอยู่ในท้องนาของเราจะต้องมีประมาณ 5-10 เซนติเมตร เพราะว่าต้นข้าวอาจถูกลมพัดจนพับลงได้ ถ้าระดับน้ำนั้นลึกมาก ต้นกล้าที่เราปักไว้อาจจมน้ำได้ในระยะแรก และข้าวจะต้องยืดต้นมากกว่าปกติ จนมีผลให้เจ้าต้นกล้าของเราเนี่ยแตกกอน้อยที่สุด การปักดำที่ได้ผลผลิตสูงและได้ ข้าวเยอะที่สุดจะต้องปักดำให้เป็นแถวเป็นแนว และมีระยะห่างระหว่างกอมากพอสมควร เด็กๆดูนะ อย่างภาพนี้เลย คุณลุงกำลังทำอะไรคะ กำลังนำต้นกล้า มาดำนาหรือการปักดำนานั่นแหละค่ะ ก็คือการนำต้นกล้าที่เราเพาะไว้เรียบร้อยเนี่ยมามัดรวมกันอย่างที่คุณครูบอก เมื่อมัดรวมกันเป็นเจ้าช่อแล้วก็นำมาปักลงผืนนาหรือผืนดิน ที่เราเตรียมไว้นั่นเอง แล้วเราอยากจะได้ผลผลิตของข้าวเยอะๆ เราจะต้องปักให้เป็นแถวเป็นแนว และเว้นระยะห่างระหว่างกอให้มากที่สุดนะคะ เท่านี้เองเราก็จะได้ข้าวที่มีคุณภาพสูงที่สุดเลย หลังจากนั้น เมื่อเราปลูกข้าวเสร็จแล้ว เด็กๆจะต้องมีการดูแลรักษาต้นข้าวให้เจริญเติบโตได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพ เราจะทำยังไงคะ เราก็ต้องมีการดูแลรักษา ก็คือในระหว่างการเจริญเติบโตของต้นข้าวเนี่ย เริ่มตั้งแต่การหยอดเมล็ด การหว่านเมล็ด การปักดำต้นข้าวเนี่ย เจ้าต้นข้าวก็เหมือนกับเรา ต้องการน้ำ ต้องการอาหาร ต้องการแสงแดด เพื่อที่จะไปทำให้เจ้าต้นข้าวนี้เจริญเติบโตได้ การปักดำของต้นข้าว ต้นข้าวก็ต้องการน้ำและปุ๋ยสำหรับการเจริญเติบโต ในระหว่างนี้ต้นข้าวที่เจริญเติบโตอาจจะมีเจ้าแมลงศัตรูต่างๆเนี่ยมารบกวนหรือมาทำลายต้นข้าว ทำให้ต้นข้าวเกิดความเสียหายหรือตายได้ แล้วทำยังไงล่ะทีนี้ ชาวนาเขาก็จะมีวิธีการดูแลต้นข้าว นั่นก็คือใส่ปุ๋ย พ่นยาเคมี กำจัดวัชพืช เพื่ออะไรคะ เพื่อป้องกันและกำจัดโรคแมลงศัตรูที่อาจระบาด ที่อาจทำให้ต้นข้าวล้มตายได้นั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เรามาดูเรื่องของการเก็บเกี่ยว เมื่อเราให้ปุ๋ยให้น้ำ เจ้าต้นข้าวจนอิ่มแล้ว ระยะเวลาผ่านไป เจ้าต้นข้าวก็เริ่มมีจากสีเขียวกลายเป็นสีเหลืองทอง เด็กๆรู้ไหมคะ ต้นข้าวเมื่อเขามีสีเหลืองทอง นั่นก็แสดงว่าเจ้าต้นข้าวเนี่ยเขาเรียกว่าต้นข้าวตั้งท้อง คำว่าตั้งท้องไม่ใช่เหมือนคุณแม่อุ้มท้องเรานะ ต้นข้าวตั้งท้องหมายถึงต้นข้าวที่พร้อมจะเก็บเกี่ยวได้แล้ว แล้วก็นำข้าวเนี่ยมาให้เรารับประทานนะคะ เราสังเกตได้เลย เมื่อไหร่ที่ต้นข้าวเป็นสีเหลืองทองทอทั่วท้องทุ่งนา แสดงว่าชาวนากำลังจะเริ่มเก็บเกี่ยวต้นข้าวนั่นเอง ชาวนาจะสามารถเก็บเกี่ยวต้นข้าวได้ ก็ต่อเมื่อ ผ่านไปสัปดาห์ที่ 4 หลังจากข้าวออกดอกแล้ว ประมาณ 28-30 วัน ชาวนาเขามีเครื่องมือชนิดหนึ่งเครื่องมือพิเศษมากเลย ที่จะทำให้ข้าวเนี่ย ถูกตัดออกมาอย่างง่ายดาย นั่นก็คือ เคียวเกี่ยวข้าวนั่นเองค่ะ ชาวนาจะใช้เคียวสำหรับเกี่ยวข้าว เวลาเกี่ยวข้าวจะเกี่ยวทีละหลายๆรวงหรือหลายๆต้น แล้วเมื่อเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะนำมามัดรวมกันเป็นกำๆ ข้าวที่เกี่ยวแล้วจะถูกกองทิ้งไว้บนพื้นที่นาหรือพื้นที่กว้างๆนะคะ ชาวนาจะทิ้งไว้ประมาณ 5-7 วัน แล้วจึงจะนำต้นข้าวพวกนี้ที่เกี่ยวมาได้เนี่ย นำมานวด ข้าวที่นวดแล้วจะถูกนำไปเก็บที่ยุ้งฉาง หรือนำส่งไปขายที่โรงสีทันทีค่ะ เด็กๆค่ะ เด็กๆรู้จักการนวดข้าวไหมคะ การนวดข้าวมี2รูปแบบ รูปแบบแรกเป็นเรื่องของอะไรคะ เห็นรูปคนไหมคะ คนสองคนกำลังที่จะฟาดข้าวใหญ่เลย นั่นแหละค่ะ ภาพข้างบนเนี่ยเขาเรียกว่าการนวดข้าว ซึ่งการนวดข้าวเนี่ยหมายถึงการนำเมล็ด ข้าวเนี่ยออกจากรวงและทำความสะอาดเพื่อเป็นการแยกเมล็ดข้าวลีบและเศษฟาง ออกจนเหลือไว้เฉพาะเมล็ดข้าวเปลือกที่ชาวนาต้องการเท่านั้น ซึ่งการนวดข้าวเนี่ยสามารถทำได้หลายวิธีเลย ดังที่ครูเอจะบอกดังต่อไปนี้เหมือนภาพข้างบน เขาเรียกว่าการนวดแบบฟาดกำข้าว การนวดแบบฟาดกำข้าวก็คือการใช้มนุษย์นี่เอง หรือการใช้ชาวนาเนี่ยเรียกทุกคนในหมู่บ้านมาช่วยกันนวดข้าวก็คือการฟาดข้าว เวลาฟาดเขาก็จะจับ กอข้าวมาเป็นกอใหญ่ๆ แล้วก็มัดรวมหนีบกับไม้ที่เขาเตรียมไว้ แล้วก็ทำการฟาดลงที่พื้นอย่างแรง แต่ไม่ได้ฟาดครั้งเดียวนะคะ ฟาดหลายๆรอบจนเจ้าเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยหล่นมาเต็มพื้นไปหมดเลย นี่เขาเรียกว่าการนวดข้าว1วิธีในสมัยก่อนจะใช้ การนวดข้าววิธีที่1แล้ววิธีที่2เขาเรียกว่าการนวดแบบใช้เครื่องทุ่นแรง เจ้าเครื่องทุ่นแรงสีแดงๆที่เด็กๆเห็นเนี่ยค่ะ มีความวิเศษมากเลย 1 สะดวกสบายต่อชาวนา ชาวนาไม่ต้องเมื่อย แล้วก็ไม่ต้องใช้แรงของชาวนาหลายๆคนเหมือนสมัยก่อน สมัยนี้มีเทคโนโลยีเข้ามามากมาย ทำให้เกิดเครื่องทุ่นแรงช่วยเหลือชาวนานั่นก็คือการนำเครื่องทุ่นแรงนี้ มาผลิตเมล็ดข้าวสารสีขาวนั่นเอง โดยการนำเจ้าเมล็ดข้าวเปลือกเนี้ย ต้นข้าวเปลือกเนี้ยใส่ลงไปในเครื่อง แล้วเครื่องจะทำการแยกระหว่าง เศษฟาง แยกระหว่างเศษ อะไรคะเศษข้าวที่มันลีบใช้งานไม่ได้เนี่ยทิ้งออกไปคนละทางจนแกะ แยกออกมาจนเปลือก เมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยแตกออกแยกออกเปลือกก็หลุดร่วงลงไปในอีกทางหนึ่งจนเหลือเป็นเมล็ดข้าวสาร ไหลออกมาไหลออกมาให้ชาวนาไว้ใช้ในการหุงข้าวให้เด็กๆได้ทานนะคะจนมากลายเป็นข้าวเปลือกค่ะ กว่าจะมาเป็นข้าวหนึ่งจานนั้นไม่ยากเลยแล้วก็ไม่ง่ายด้วยซึ่งขั้นตอนก็คือเราจะต้องมีการ แยกข้าวเปลือกคุณครูบอกไปแล้วเหมือนกับ เมื่อภาพที่แล้วเลยเราจะใช้เครื่องทุ่นแรงในการ แยกข้าวเปลือกนั่นเองก็คือการใส่ข้าวเปลือกลงไปในเครื่อง เขาจะมีกรวยอยู่ข้างบนใช่ไหมคะเราก็ใส่ข้าวเปลือกไปเยอะๆเลยเมื่อใส่เข้าไปแล้วเครื่องจะทำการแยก เปลือกข้าวออกจากเมล็ดข้าวสารเราจะได้เมล็ดข้าวสารออกมาเป็นสีขาวๆเต็มชามหรือเต็มกระสอบเมื่อได้เป็นกระสอบแล้วชาวนาก็จะเอาไป ขายให้กับพ่อค้าคนกลางแล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่หรือเราเนี่ยได้ไปซื้อข้าวเป็นกระสอบกระสอบจากห้างจากตลาดจากร้านค้าเนี่ยแหละค่ะและนำมาหุงเป็นข้าวสวยนิ่มๆร้อนๆให้พวกเราได้รับประทาน ต่อไปนะคะ เป็นยังไงคะ นี่ค่ะเรียกว่าเครื่องสีข้าวอันนี้ก็กลายเป็นข้าวสาร อันนี้ก็กลายเป็นข้าวสวยนุ่มๆร้อนๆเห็นไหมคะกว่าที่เราจะได้ข้าว ร้อนๆมาแต่ละเม็ดเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นคุณครูถึงบอกว่าให้เด็กๆรู้จักคุณค่าของการรับประทานข้าวอย่าให้เหลือเด็ดขาดเลยเพื่ออะไรคะเพื่อเราจะได้ ทดแทนคุณของชาวนาที่ชาวนาเนี่ยจะต้อง ไปหาข้าวไปปลูกข้าวมาให้เด็กๆกับทุกคนได้รับประทานนะคะ เอาละค่ะสำหรับใบงานประจำวันอังคารนี้คุณครู A มีใบงาน2หน้านั่นก็คือหน้าแรก ให้นักเรียน วงกลมล้อมรอบคำที่มีความสำคัญกับภาพและระบายสีภาพให้สวยงามที่สุด ภาพแรกเป็นภาพอะไรคะ ภาพแรกก็คือชาวนาเนี่ยก็จะเอา เคียวเนี่ยมาเกี่ยวต้นข้าวเกี่ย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 วเยอะๆแล้วก็เอามากองรวมกันถมรวมกันจนกลายเป็น อะไรคะ เป็นกองฟางหรือต้นไม้ จะต้องเป็นกองฟางค่ะกองฟางสีน้ำตาลนั่นเองภาพที่สองเป็นภาพของอะไรเอ่ย ช้างใช่ไหม ไม่ใช่มีเขายาวๆมีหาง เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่กับท้องไร่ท้องนานั่นก็คือ ควายนั่นเองถูกต้องนะคะต่อไป เจ้าตัวเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรสัตว์อะไรคะ ระหว่างเป็ดกับอีกา ถูกต้องค่ะ เขาเรียกว่าอีกา อีกามีสีดำนะคะเด็กๆ แค่นี้ค่ะ ง่ายไหมคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาทำหน้านี้ ใบงานหน้านี้คุณครูให้นักเรียนฝึกคัดตัวพยัญชนะ จอจาน ชอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ เวลาอ่านออกเสียงเจ้าตัวเนี้ยไม่อ่านว่าชอกะเชอนะคะ เราอ่านว่าชอเชอเท่านั้นนะ ต่อไปก็ยอหญิงและดอชฎา เวลาเขียนเด็กๆต้องคัดตัวพยัญชนะให้สวยเต็มบรรทัดนะคะ แล้วเมื่อเด็กๆคัดเสร็จแล้วอย่าลืมที่จะระบายสีรูปภาพพวกนี้ให้สวยงามที่สุดนะ เด็กๆทำได้ไหม ทำได้อยู่แล้ว เอาละมาถึงคำถามท้ายกิจกรรมกันนะคะ นอกจากจะต้องตอบคำถามปริศนาคำทายครู A แล้ว เด็กๆจะต้องตอบคำถามท้ายกิจกรรมของครู A ด้วย นั่นก็คือ ข้อ 1 ชาวนาใช้อะไรเกี่ยวข้าวคะ ข้อ 2 ก่อนจะกลายมาเป็นข้าวสารสีขาวๆ จะต้องเป็นข้าวอะไรมาก่อนคะ คำถามง่ายไหมคะ คุณครูรู้นะว่าเด็กๆบางคนเนี่ยสามารถตอบได้เลย ถ้าใครรู้คำตอบแล้ว ให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอ ใน1คลิปวิดีโอนั้นจะต้องมีคำตอบของปริศนาคำทาย แล้วก็มีคำตอบของชาวนาใช้อะไรเกี่ยวข้าว แล้วในคลิปนั้นก็ต้องมีคำตอบที่3ก็คือ ก่อนจะเป็นข้าวสารสีขาวต้องเป็นข้าวอะไรมาก่อน ไงคะ คำตอบยากไหม ไม่ยากเลย คุณครูเชื่อว่าเด็กๆ ห้องครู A เนี่ยเก่งทุกคน เมื่อเด็กๆตอบคำถามแล้ว ส่งคำตอบมาในไลน์กลุ่มอนุบาลเลยนะคะ คุณครูอยากรู้ว่าใครที่จะตอบไวที่สุดนะ และอย่าลืมทำใบงานที่คุณครูสั่งด้วยนะคะ สำหรับวันอังคารนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ